นะครับได้ไหมทานข้าวกันหรือยัง
ทานแล้ว
หิวไหม
ไม่หิว
ไม่ถ้าหิวเนี่ยจะให้เฟิร์สกับข้าวตังทอดสะพานให้
โอ้ย
ดีไหม
หิวแล้วหิว
ที่บอกไม่หิวนี่เริ่มหิวแล้วเหรอนะครับผมอ่ะต้องบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้ฮะเราจะให้ทุกคนครับได้ฟินได้จิ้นได้สนุกสนานแล้วก็มีความสุขไปนะครับกับ2หนุ่มนะฮะที่เราจะได้เชิญขึ้นมานะฮะกับ Central 75 Anniversary Exclusive Meeting นั่นเองนะครับและเดี๋ยวเราจะหาผู้ที่โชคดีหรือว่าจับ Lucky Draw นะครับ2คนที่จะขึ้นมาอยู่ในทีมของทั้ง2หนุ่มด้วย ดีใจไหม เฉพาะ 75 คนนะ อ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหม เสียงไม่ดัง ข้าวตังเฟิร์สกลับเลยนะ
โอ้ย
จริงต้องเสียงดังๆนะ ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับเฟิร์สข้าวตังเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อไหม
หล่อมาก
น่ารักไหม
น่ารัก
โอเคจบงานได้เลยนะครับผม
ยัง
เอายังเหรออ่ะเดี๋ยวให้เฟิร์สข้าวตังทักทายแฟนๆอย่างเป็นทางการครับเชิญครับ
วันนี้ก็รู้สึกเป็นวันที่สดใสวันหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
อย่างที่เราสัญญากับน้องไว้ทักทายทีละมุมไหมอ่ะมุมนี้ก่อนเลยเชิญเลย
สวัสดีครับ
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 เย้ อ่ะมุมเฉียงหน่อยที่มีต้นเสาอยู่ตรงนี้ได้ไหมเย้ ตรงกลาง เย้ กล้องวงจรปิดมีไหมมีใครดูอยู่ไหมผมไม่มีนะ
ไม่น่ามีครับ
หรออ่ะโอเคมาทักทายกันอีกสักรอบหนึ่งครับจริงจังเลยฮะเชิญครับ
ครับผมก็ข้าวตังนะครับ
เฟิร์สครับ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเมื่อกี้เสียงดังกันมากเก่งกันมากๆครับขอบคุณที่ ช่วงนี้เราเจอกันหลายวันก็ยังมาเจอกันอีกครับทุกคนน่ารักกันมากๆเลยขอบคุณมากครับ
สุดยอดนี่ต้องบอกได้เลยนะครับว่าทั้งสองคนนี้เขามีแบบโค้ดลับเรียกกันเองด้วยเนาะใช่ไหม อ้าวใช่ไหม ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเขาแบบแมวดำแมวส้มอ่ะ ใครเป็นแมวดำใครเป็นแมวส้มอ่ะ
ข้าวตังเป็นแมวส้ม
อะไรนะครับ
ข้าวตังเป็นแมวส้ม
ข้าวตังเป็นแมวอะไรนะ
ส้ม
แมวส้ม
ข้าวตังเป็นแมวส้ม
ข้าวตังเป็นแมวส้ม
แล้วเฟิร์สอ่ะ
เป็นแมวดำ
อ๋อ
ก็ได้นะลูก แล้วแต่หนูเลย
แต่จริงเฟิร์สไม่ต้องเป็นแมวดำหรอกเฟิร์สก็น่าจะเป็นแค่แมวก็ชอบร้องแค่มองก็ชอบแล้ว
โอ้ เยี่ยมมากครับ
เนาะ
เกินคาดครับ
ใช่ไหม
มุกอะไรนะครับแค่เป็นแมวก็ชอบ
แค่แมวก็ชอบร้องแค่มองก็ชอบแล้ว
โอเคครับ
เนาะ
จำไว้
เดี๋ยวให้ข้าวตังไปพูดกับเฟิร์สอย่างนี้แล้วก็เฟิร์สหาจังหวะพูดกับข้าวตังไง ค่อยๆหยอดไงนะครับผมค่อยๆหยอดเพราะว่าตอนนี้ยังเป็นสถานะเป็นอะไรเป็น friend เนาะ
เป็นเพื่อนกันครับ
เนาะเป็นเพื่อนอ๋อ
เพื่อน
ไม่เป็นเพื่อนอ่ะงั้นเติม S เข้าไปจะได้มากกว่าเพื่อน
โอ้
ได้ไหม
ผมว่าวันนี้พิธีกรเขาเฉียบขาดมาก
ครับเฉียบคม
ครับ
อยากให้ทุกคนได้ฟินกัน
ครับผม อ่าครับ
อ๋อแมวดำกับแมวส้มมันมีที่มาไหมเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ครับ
อืม
มันเป็นความรู้สึกมากกว่าครับจริงๆแบบมัน ที่บ้านเราเลี้ยงแมวด้วยครับใช่แล้วเรารู้สึกว่าหลายๆอย่างมันของเขามีความคล้ายแมวอย่างเงี้ยครับใช่เป็นความรู้สึกครับเป็นความรู้สึก
อ๋อเหรอ อืมขี้อ้อนขี้อ้อนเหรอขี้อ้อนเหรอ
เอ่
ผมเหมือนแมวตรงไหน
อ ซนครับ
อื
เพราะอะไรนะ
ม อะไรนะ
หมายถึงโต
อ๋อผมเหมือนแมวทุกตรง
อ๋อซน
ไม่รู้มันน่าจะเริ่มจากแบบ
เลยเหรอ
ซนซนน่ารักน่ารักขี้อ้อนอะไรเงี้ย
เออ ครับ
อ่
เนาะ
ตาแป๋วตาแป๋ว
า
ใช่ไหมครับ
ตากลมโตครับตากลมโต
ตากลมโตด้วย
ด้วย ครับ
ไม่นะผมตาดุครับ
ตาดุ
ผมตาดุ
เฮ้ยเขาตากลมโตแล้วเขา
โอเคครับ
ตากลมโตแล้วเวลายิ้มมีรักยิ้มด้วยเนาะแต่จริงๆไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มเนาะแค่เห็นคุณยิ้มผมก็รักแล้ว
โอ้ย
ผมไม่ยอมนะครับ
ได้เนาะได้เนาะนะครับผมหล่อน่ารักเนาะ
สุดยอด
นะครับผมอ่ะ
ครับผม
ได้เนาะก็คือ
เก่งมากค่ะ
ขอบคุณครับ มียกนิ้วให้เลยนะครับนิ้วโป้งนิ้วโป้งแน่ ไม่อยากให้ทุกคนมีความสุขกันไงครบรอบ 75 ปีทั้งทีเนาะเซ็นทรัลอ่ะเราได้ทราบไปแล้วได้รู้ไปแล้วว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องเรียกว่าแมวคราวนี้มาพูดถึง
ครับ ครับได้ครับ
Central at Central World หรือว่า Central นะครับสาขาใกล้บ้านกับพวกเราดีกว่าเนาะอ่ะถามเลยทั้งสองคนก็เกิดมาได้ยินอยู่แล้ว
ครับใช่ครับ
พูดถึงความผูกพันก่อนไหม
ได้เลยครับก็จริงๆห้างเซ็นทรัลเนี่ยเป็นห้างที่ ไม่ว่าจะมาทำอะไรครับมาช้อปปิ้งหรือว่ามากินข้าวหรือว่ามา
อืม อืม
เฉลิมฉลองกับคนที่เรารักกับครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะนึกถึงที่นี่เป็นที่แรกครับ
อ
ใชื่
ม
ใช่ครับเหมือนเวลาที่เฟิร์สจะกลับบ้านไปครับคือเฟิร์สอยู่หอพักใช่ไหมครับแล้วเฟิร์สจะกลับบ้านอาทิตย์ละหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเฟิร์ส ครับเฟิร์ส ครับ
พอกลับไปที่บ้านเนี่ยเฟิร์สก็จะชวนที่บ้านมาทานข้าวมาซื้อของที่เซ็นทรัลเพราะว่า
อืม
เหมือนกับการที่มาที่เนี่ยมันเป็นการสร้างความทรงจำดีๆกับคนที่เรารักครับ
ครับเฟิร์ส แล้วมันเหมือนพอเนาะเราตั้งแต่เด็กอ่ะเราก็ได้ยินห้างเซ็นทรัลห้างเซ็นทรัล
ผม ใช่ครับ ใช่ครับ
มาตลอดเหมือนกับ
ใช่ครับ
ว่าผูกพัน
มันใช่
ครับผม
นะครับแล้วเวลามาช็อปทุกครั้งก็ได้รับความสุขกลับไป
ครับใช่
ใช่ครับ
เนาะหรือว่าบางทีเรามาเป็นครอบครัวเนาะมันก็เหมือนกับเป็นวันครอบครัวที่เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งของครอบครัวเราที่มา
ครับ ครับ
ใช่
อยู่ที่เซ็นทรัล
ใช่
นั่นเองครับมาพูดถึงช้อปปิ้งกันบ้างดีกว่าแน่นอนถ้าเกิดว่ามาที่เซ็นทรัลก็ต้องมาช้อปปิ้งเริ่มจากใครดีเฟิร์สหรือข้าวตังดีใครแบบคือเป็นแบบโหช็อปหนักมากหรือแบบเป็นสายช้อปปิ้งสายแฟชั่นหรือจะช็อปอะไรก็ได้แล้วแต่
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ใครดี
ผมว่าข้าวตังนะครับ
จริงๆพอๆกันแหละผมว่านะ
ข้าวตังเหรอ อืม
ไม่นะผมว่าช่วงหลังๆเป็นคุณที่ช็อปเยอะนะครับ
แล้วเขาช็อปอะไรล่ะเฟิร์ส
อย่างล่าสุดไปซื้อหมวกครับ
หรอ
อ๋อเหรอซื้อหมวกเหรอ
ใช่ ใช่ครับก่อนจะซื้อหมวกซื้ออะไรนะเพื่อนที่
ครับ
เออก่อนซื้อหมวกซื้ออะไร
นาย ที่คุณบอกผมอะ
เออ จริงๆมันจริงๆเราซื้อหลายอย่างมากครับแล้วแต่ว่าช่วงนั้นเราเออชอบอะไรครับอะไร
ซื้อหลายอย่างใช่ไหม อ๋อ
อ๋อ
อย่างเงี้ยอย่าง
ไม่
ผมจำได้แล้วครับเขาบอกผมจะซื้ออะไรก่อนจะเป็นหมวกเนี่ยเป็นกระเป๋า
ซื้ออะไรซื้ออะไร อ๋อเป็นกระเป๋า
ก่อนจะเป็นกระเป๋าก็เป็นกระเป๋าอีกแล้วก็ถามผมว่าสีอะไรช่วงนี้ผมรู้สึกเพื่อนผมชอบเก่ง
อ๋อเหรอ อ๋ออ้าวแล้วทำไมเฟิร์สไม่ชวนข้าวตังไปซื้อทองอ่ะ
ทำไมล่ะครับ
แบบอ้าวจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันไง
โอ้
อ้าวก็ เซ็นทรัลไอเซ็นทรัลเวิลด์มีร้านขายทองนะชวนไปซื้อทองเลย
ครับ
สุดยอดค่ะ
ชอบไหม
ชอบ
เนี่ยก็เขาไม่ยอมชวนกันไปเนี่ยไม่งั้นก็ได้แล้วเนาะไม่หรือว่า
สุดยอด
ครับ
ข้าวตังอาจจะชวนเฟิร์สไปซื้อแว่นก็ได้
อีกแล้ว
นะครับผม
ไม่ล่ะครับ
ทำไมเหรอครับ
แล้วก็ให้เฟิร์สเขาใส่แว่นอ้าว
จะได้คู่กัน
ก็ข้าวตังจะได้อยู่ในสายตาเฟิร์สตลอดไง ได้ไหม อะไรนะ
ยังไงนะ
ก็ให้เฟิร์สใส่แว่นตลอดเวลานะครับผม
ยอด
ครับสุดยอดมาก
ครับผม
อ่ะข้าวตังเองช็อปกระเป๋าช็อปเสื้อผ้าเป็นแนวนั้นไปแล้วอย่างเฟิร์สถ้าจะช็อปล่ะส่วนใหญ่มาเดินเซ็นทรัลนี่ช็อปอะไรบ้าง
ครับ
อ่าน้ำหอมอุ๊ยชอบเธอ
เออมีเหมือนกัน
อ่
เลิศ
ช็อปเธอ
า
เลิศมาก
ช็อปเธอช็อปเธอ
ครับก็
ครับ
หลังๆจะมาดูเป็นเสื้อผ้าแล้วก็น้ำหอมอะไรเงี้ยหรือหลังๆเฟิร์สชอบซื้อพวกเทียนหอมอะไรเงี้ยเอาไปตั้งที่ห้องครับเพราะว่ามันส่งกลิ่นหอม
อืม อืม อ๋อเหรออุ๊ย
ใช่ครับ
ครับผม
เทียนหอมก็ดีนะอย่างที่โซนเนี่ยชั้น7เองเนี่ยก็มีพวกแบบสินค้าเกี่ยวกับเรื่องบ้านมีของตกแต่งบ้านมีเทียนหอมมีอะไรนะครับผมโอ้โหสุดยอดเนาะนะครับเห็นบอกเฟิร์สตอนแรกจะแบบชวนข้าวตังชวนน้องๆไปซื้อพรมนี่แต่ตอนหลังไม่ซื้อแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เอาอีกแล้ว
นะซื้อพรมเพราะว่าเนี่ยพรมลิขิตยืนอยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องซื้อแล้ว
โห ตั้งตัวไม่ทัน
จริงครับ
นะ
อันนี้เราจีบเก่งกว่าแฟนคลับอีกนะครับเนี่ย
ครับผม
สุดยอด
ไม่คือต้องบอกว่ามันเป็นแบบมันมีเรื่องราวซ่อนอยู่ไงสองหนุ่มคนเนี้ยมันสองหนุ่มสองคนเนี้ยมันมีเรื่องราวซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้ต้องยกให้
ครับ
เราต้องหาให้เจอ
เหลือให้หนู
นะครับผม
ครับผม
เล่นบ้างค่ะพี่
อ่ะโอเคได้ช็อปไปแล้วนะครับผมได้รู้แล้วว่าช็อปอะไรยังไงเนาะแต่ว่ามันมีอีกหลายคำถามเลยที่น่าสนใจก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้แบบค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ มาพูดถึงแบบพวกแอปพลิเคชันไหมเพราะว่าอย่างจริงเนี่ยในช่วงแบบอย่างที่ผ่านมาเราเจอกับอะไรมาเราพอจะทราบเนาะเราออกจากบ้านก็ลำบากเราไม่ค่อยสะดวกใจกันแต่ว่าเราก็อยากจะช็อปอ่ะ
ครับผม ครับ
ทางเซ็นทรัลเองก็มีการช็อปออนไลน์ด้วยมีแอปพลิเคชันมีอะไรด้วยเนาะข้าวตังเนาะ
ครับ ครับใช่ครับก็มี Central App นะครับซึ่ง
อืม อืมอืม
ใช้ง่ายมากช็อปง่ายมากครับอยู่บ้านก็สามารถช้อปปิ้งได้แบบวันไหนรถติดๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่บ้านกดก็ได้และสบายมากครับผม
อืม อืม จริง จริง จริงข้าวตังเฟิร์สเอาอย่างเฟิร์สล่ะ
มันช่วยประหยัดเวลาครับเพราะว่าบางทีเราอยากได้สิ่งของชิ้นนี้แต่ว่าเราไม่มีเวลาไปซื้อบางทีการกดใน
อืม
Central App เนี่ยมันก็ตอบโจทย์กว่าครับมันก็เลยทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้น
อืม อืมใช่ใช่เห็นไหมเซ็นทรัลเองเนี่ยก็พยายามจะหาสิ่งดีๆมอบให้กับลูกค้าเนาะถึงแม้ว่าคุณ
ครับ
ครับ
จะยุ่งคุณจะอยู่ที่บ้านบางคนเนี่ย work from home แต่อยากช็อปคุณก็สามารถที่จะเปิดดูไลฟ์สดที่บางทีเขาจะมีไลฟ์สดนะขายสินค้าต่างๆแล้วก็ติดต่อแอปก็ได้หรือว่าผ่านช่องทางนะครับ
ครับ ครับ
call and shop อะไรได้หมดเลยก็สินค้าส่งถึงบ้านได้อย่างสบายปลอดภัยไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนไม่ต้องเสียเงินค่าที่จอดวุ่นวาย
ครับ ครับผม ครับใช่ครับ
เนาะ นั่นเองนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆนะฮะของทั้งสองหนุ่มนะครับที่มีความรู้สึกเกี่ยวกับเซ็นทรัลแต่ว่าต้องบอกได้เลยนะครับว่าโอ้ยกิจกรรมเรายังไม่หมดแค่นี้ยังมีกิจกรรมอีกเยอะมากๆจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหาผู้ที่โชคดี2คนครับ
ครับผม
First ข้าวตังที่จะ ขึ้นมาเป็นลูกทีมของพวกคุณ คือกติกาของเราครับเฟิร์สข้าวตังคือ
ครับ
75 คนเนี่ยเขาจะมีหมายเลขอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีกล่อง
ครับ
lucky draw อีกหนึ่งกล่อง ซึ่งในกล่องเนี่ยจะมีหมายเลขที่ตรงกับน้องๆ 75 คน เราจะให้เฟิร์สกับข้าวตังเนี่ยเลือกคนละหมายเลข
ครับ
สมมติข้าวตังเลือกได้หมายเลข 5 น้องที่อยู่หมายเลข 5 จะอยู่ทีมข้าวตังนะเฟิร์สหยิบขึ้นมาเป็นหมายเลข
ครับ
1 น้องที่อยู่หมายเลข 1จะอยู่ทีมเฟิร์ส แต่เดี๋ยวอธิบายเกมให้ฟังอีกทีนึงครับเฟิร์สข้าวตังเอาล่ะ
ได้ครับ
ตอนนี้ครับผมกล่อง lucky draw มาเลย ว้าวใครก่อนดี
พอเป็นเรื่องเกมเนี่ย
ใครก่อนดี
มันยอมกันไม่ได้
มันก็ยอมกันได้บ้างแหละ
อ๋อ
เล่นให้สนุกดีกว่า
เอาละ
เออ เดี๋ยวจะรอดู
หมายเลขที่ข้าวตังหยิบขึ้นมาคือ หมายเลข 64 ครับ อยู่ไหม64ได้โอ้โห สุดยอดขอดูหมายเลขหน่อยครับมีไหมเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยตรวจสอบก่อน หมายเลข 64 มาเลยครับ ยินดีด้วยนะ และของ First
เอาสักใบด้วย
ได้หมายเลขอะไรดี First ได้หมายเลขอะไรดี โอ้ยลุ้นนะลุ้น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 
โอ้ย
หมายเลข7ครับ
หมายเลข7โอ้ย หมายเลข7โอ้นี่น้องเขายังแบบช็อกช็อกอยู่เลยช็อกอยู่เลย มาขึ้นบนเวทีกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่า เป็นอะไรที่แบบว่าสุด exclusive สุด exclusive สุดๆ โอ้โห
ที่ผมไม่ธรรมดานะ
อ๋อได้ครับ นะครับ
ฟินนะฟินนะ อ่ะมา เอาแหละ เกมที่เราจะเล่นครับข้าวตังเฟิร์สครับโอ้วันนี้ข้าวตังเฟิร์สน่ารักมากๆ
ครับ
บอกได้เลยนะครับว่าโอ้โหแบบไม่ผิดหวังจริงๆเพราะว่าเขาบอกว่าคุณแบบน่ารักทำการบ้าน แล้วก็แบบมีเขาเรียกว่าเป็นคนอารมณ์ดีอ่ะเนี่ยสัมผัสได้เลยวันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะเฟิร์สข้าวตังสุดยอดงานเยอะๆแน่นอนต่อไปนี้
อ๋อ ครับผม ครับผม
ขอบคุณเช่นกันครับ
นะ เอาแหละ วันนี้เราจะอธิบายกติกาครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้เฟิร์สข้าวตังเป่ายิงฉุบกันก่อน
ครับ
และใครชนะจะได้เลือกครับว่าจะเล่นก่อนหรือจะเป็นคนใบ้ก่อน คือเป็นคนทายก่อนหรือจะเป็นคนใบ้ก่อนเรามีคำปริศนาอยู่
อ่า ครับผม
นะครับผมไม่ยากมีเวลาให้คนละ1นาที
ครับ
ทีมไหนทายได้มากสุดชนะภายใน1นาที แต่ถ้าสมมติว่าคะแนนเท่ากันเราจะดูเวลาใครทำเวลาได้ดีที่สุดนะครับผมอ่ะ
ครับ ครับ
เฟิร์สข้าวตังเป่ายิงฉุบกันครับเอาแหละถ้าพร้อมแล้ว
กี่เป้าเพื่อนกี่เป้า
กี่เป้าดีนี่
สาม
เป้าเดียว
เป้าเดียวจบๆไป
โอเค
เป้าเดียวจบจบ
เป้าเดียวจบๆไป
รอบเดียวจบจบ
เออใช่
ต้องเป็นชุบชูชุบหรือชุบเดียว
นี
ชุบเดียวมาเลย
ชุบเดียวเลยเหรอ
่
ชุบเดียวจบจบเลย
นี
หรอ
่
ชุบชูชุบได้ไหมชุบเดียวกลัวไม่ตรงจังหวะ
นี่ ชุบชุบชุบหรือว่าจะจุ๊บจุ๊บดีนะครับผม
มา
ชุบชูชุบ
เอามาถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เย้
ยอมให้เพื่อนครับ
โอ้โห เรายอมให้เขาเนาะ
แหม
วันนี้ สุภาพบุรุษเนาะแมนเนาะแมนนะครับผมอ่ะข้าวตังชนะข้าวตังจะทายก่อนนะครับผมหรือจะใบ้ก่อนดี
ครับผมอ่า ครับ อยากทายก่อนหรืออยากใบ้ก่อนครับ
เ
ทายก่อนทายก่อนครับ
เพราะฉะนั้นครับทีมเฟิร์สจะเป็นคนใบ้
ได้ครับ
นะครับผมอ่ะทีมงานครับขอมาผมขออนุญาตมาอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
จะได้ไม่ ไม่เข้าไม่ถูกได้
เอาแล้วนะครับขอคำปริศนาเลยครับมาได้เลยครับคำปริศนาของเราเนี่ยนะครับผมก็เป็นคำไม่ยากแต่ว่าโอ้โห คือแบบ ต้องคือแบบเฟิร์สเวลาเฟิร์สใบ้นะเฟิร์สพูดได้แต่ว่าห้ามพูดคำที่มันเป็น keyword
ได้
เนาะออกท่าทางได้พูดได้แต่ว่าอย่าถ้าเป็นคำ
ได้
keyword เมื่อไหร่พี่จะบอกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วต้องห้ามไว้ก่อนได้ใช่อ่ะถ้าพร้อมแล้วทีมงานเราช่วยนิดนึงเนาะทีมงานเราขออนุญาตช่วยถือนิดนึงได้ไหมครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน
โอเคครับโอเคครับ โอ้
เอาหมายถึงง่ายเหรอ
ยากครับยาก
เฮ้ย เอาแหละ
หรอ
ยาก
เตรียมตัวนะเฟิร์สพร้อมนะ
พูดได้แต่ห้ามพูดคำ
ข้าวตังพร้อมนะ ข้าวตังถ้าสมมติว่ายังไงอะพูดออกมาก่อนเผื่อถูกถ้ามันมีคำอยู่ในประโยคเนี่ยพี่จะบอกว่ามีคำนี้คำนี้นะ
ได้ครับ อ่า
มันจะได้ง่ายขึ้นนะ
ได้ครับอันนี้เรามีหมวดหมู่ไหมครับหรือว่าไม่มีโอเคได้ครับ
ไม่มีหมวดหมู่ มาถ้าพร้อมแล้วนะครับทีมงานจับเวลา1นาทีนะถ้าพร้อมแล้วนะครับเฟิร์สพร้อมนะ
พร้อมครับพร้อม
ข้าวตังพร้อมนะทุกคนพร้อมนะทุกคนพร้อมนะทีมงานจับเวลา1นาทีไปครับ
พร้อมครับ
ไอเนี่ยเกี่ยวกับที่ชอบกินทุกเช้าเวลาทำงาน
ซีเรียลปะ
ทำให้ตื่นให้ตื่นให้ตื่น
กาแฟ
มีคำว่ากาแฟครับมีคำว่ากาแฟ
เป็น
อเมริกาโน่กาแฟ ดำ
ไม่มี
No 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 เป็นสิ่งที่ใช้ทำ
เป็นสิ่งที่ทำมันขึ้นมา
ก็ถูกต้องครับไปแล้วครับถูกต้องครับถูกต้องครับไปแล้วครับ
นี่ที่คุณใส่มาเมื่อเช้าอ่ะ
รองเท้า
ไม่ใช่ตรงเนี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้
อ๋อกางเกง
กางเกงมีครับ
อันนี้
อะไร
กางเกงยีน
ถูกต้องครับไปแล้วครับเร็วครับเร็วครับ
นี่คาด
เข็ม นี่เข็มขัด
ใช่
ถูกครับไปแล้วครับเอาละฮะ
เนี่ยที่แต่งหน้าเนี่ย
อ๋ออันนี้ปะ
เร็ว
ที่ผู้หญิงใช้อะ
แป้ง
ไม่ที่ผู้หญิงใช้
no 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 เป็น
รองพื้นครับ
เรียก
ไม่ใช่ครับ
cushion
คำมวลรวมคำมวลรวม
เรียกรวมๆอะค่ะ
ถูกต้องครับไปแล้วครับเยี่ยมเยี่ยมไปฮะ
เออ
ยังมีเวลายังมีเวลา
ไว้ให้เด็กไว้ให้เด็ก
ให้เด็ก รถเข็น
10 วิสุดท้าย
นี่
เปร
8 7 6
ผมชอบโอ๊ยโอ๊ยใบยากอ่ะยากอ่ะยากอ่ะ
5 4 3 2 1หมดเวลาครับโอ้โ
ไอเนี้ย
แข่งเหรอ
ห
อะไรอ่ะ
แต่เก่ง
สเก็
เก่งมาก
มากนะปรบ
ตบอร์ด
เก่งมาก
มือ
เหรอ
เก่งมากเก่งมาก
สเก็ตเหรอ
เก่งเนาะเฟิร์สเนาะ
เก่งครับเก่งครับ
โอ้ทีมเขาเก่งมากข้าวตัง ข้าวตังก็เก่งข้าวตังก็เก่ง
เขาตังอ้องอยู่ครับ
เหมือนข้าวตังปูหัวคำมาก่อนไงแล้วน้องเขาก็เสริมต่อเป็นทีม
อ๋อ
ใช่
เวิร์กมีความเป็นทีมเวิร์กอยู่ ปรบมือ
ขอบคุณนะครับ
มาผมขออนุญาตสลับมาฝั่งนี้บ้าง ต่อไปทีมเฟิร์สต้องทายแล้วแหละนะครับผมนะ
เราจะหักเหลี่ยมโหดเขาไหม
หักเหลี่ยมโหดใช่ไหม
ผมเนี่ยตั้งใจใบ้คุณนะ
เราจะแบบ
มา
มันก็ดูกันตรงนี้แหละ
กระแดะ
ไปเลยครับ
กระเดะ
เอาทีมงานแย่ไหม
เอ๋
เอาแหละ เฟิร์สพร้อม
พร้อมครับ
ข้าวตังพร้อมทุกคนพร้อมถ้าพร้อมแล้วทีมงานจับเวลา1นาทีไปครับ
เวลาไปฟิตเนสครับ
เครื่องออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
มีออกกำลังกาย
เครื่องออกกำลังกาย
ถูกต้องครับไปครับไปแล้วฮะ เร็วครับเร็วครับ
นี่นี่นี่ที่ใส่อยู่ที่ใส่อยู่นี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 ่
รองเท้า
ถุงเท้า
นี่ที่ใส่รองเท้าถูกแล้วรองเท้าอะไร
เร็ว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รองเท้าผ้าใบ
เร็วเร็วเร็ว
ใช่
ถูกครับ
ที่ใส่
สร้อยคอ
ถูกครับไปครับ
เอ่อ
จานข้าว
เครื่องใช้ไฟฟ้าที่
เครื่องใช้ไฟฟ้าที่
หม้อทอด
เร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่
เร็ว
ไมโครเวฟ
ไม่ใช่
ตู้เย็น
ที่ต้องซาวน้ำต้องซาวน้ำ
30 วิ
หม้อหุงข้าว
เหมาะอะไรนะถูกครับต่อไปครับเร็ว
หม้อหุงข้าว
นี่นี่นี่
ปากกายางลบปากกา
ปากกา เครื่องเขียน
รวม
เออถูกครับโอ้โหเก่งมาก
เก่งนะเนี่ยนอนบนเตียง
อุ้ยเฟิร์ส
หมอน อ้าว
ๆเตียง
ฟาวฟาวฟาวอันนี้ไม่ได้คะแนน เร็วเร็วเร็ว
เวลาไปเที่ยวครับเวลาไปเที่ยวต้องใช้
รถเข็น
กระเป๋าเดินทาง
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกครับไปแล้วฮะ
ตรงข้อมือครับข้อมือครับ
นาฬิกานาฬิกา
ครับผม
5
นาฬิกาข้อมือ
ใช่ครับ
4 นาฬิกาถูกครับ 2 1
ใช่ครับ ครับ ฉีดฉีดฉีด
น้ำหอม
ได้ครับหมดเวลาโอ้โห9เนาะเดี๋ยวทีมงานรวบรวมคะแนนได้ไหมฮะทีมงานรวบรวมคะแนนให้ผมหน่อย
เก่งมาก
โอ้โห ทีมเฟิร์สนี่แบบทายได้เร็ว
เก่งมาก
เพื่อนผมบอกว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยแล้วเพื่อนผมเขาทำท่าอย่างเงี้ย
ก็นี่ไง
ผมก็นึกว่ารถเข็น
กระเป๋าเดินทาง
ตะกร้ารถเข็นที่แบบใส่ของอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่ะมารวบรวมคะแนนกันดีกว่าทีมข้าวตังทำไปได้ทั้งหมด4คำ4คะแนน
ขอบคุณครับเก่งมาก
และทีมของเฟิร์สทำไปได้8คำ8คะแนน
ได้สิครับ
ไม่ดี
อันนี้มันขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยเนาะถ้าเกิดใครได้จังหวะคำง่ายหน่อยก็อาจจะได้เปรียบไปนะครับผมเอาแหละมีของรางวัลให้ด้วยนะครับผม
อ่
อ๋อ
ของ
า
ครับ
รางวัลของเรานี่เลยครับเป็น voucher นะครับผมนี่เลยเดี๋ยวให้เฟิร์สกับข้าวตังมอบให้กับน้องและเดี๋ยว เราจะให้น้องทั้งสองคน นะครับถ่ายรูปนะครับผมเอาแหละขอบคุณนะครับ มา เฟิร์สข้าวตังครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับน้องๆนะครับผมมาได้เลยครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเป็น1ต่อ1ได้ไหมครับเดี๋ยวให้น้องอยู่กับเฟิร์สข้าวตังก่อนนะครับแล้วอีกคนหนึ่งมามาทีละช็อต1ต่อ1เนาะ
โอ้ โอ้โห
เยี่ยมนะครับผม
โอ้ my god
เอานะเอานะโอเคโอเคได้อยู่เนาะ โอเคมาน้องคนต่อไปเชิญครับ
ครับเก่งมากขอบคุณมากนะครับ
เนี่ยจัดให้เรานะเวลาจะมาช็อปต้องมาที่เซ็นทรัลนะสาขาไหนก็ทำก็นี่โอ้มีจับด้วย นี่ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงนะครับผมจัดให้แบบจัดเต็มจริงๆอยากให้ทุกคนมีความสุขไงก็เลยแบบอยากให้เป็น moment แห่งความประทับใจ นี่เลยสุดยอดเลยนะฮะสุดยอด โอ้โห นี่โอ้ดูดิตัวเกร็งแล้วอะตัวเกร็งแล้วอะดูไม่ออกว่ามีความสุขหรือหนาวขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับเก่งมากเก่งมากเก่งมากขัอบคุณมากครับ
บ เก่งมากเลยครับโอ้โห เหมือนมีแมวเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้น้องคนเมื่อกี้นี่ดูไม่ออกเลยนะว่าแบบตื่นเต้นหรือหนาวนะตัวสั่นไปหมด
ตัวสั่นมากเลย
นะครับผมชอบไหมครับทุกคนชอบไหม
ค่ะ
จริงๆวันนี้เนี่ยเราจะมีอีกหนึ่ง moment ดีๆเนาะที่เฟิร์สกับข้าวตังเนี่ยตั้งใจจะนำมามอบให้กับแฟนๆทุกคนครับถือว่าเป็นของ
เก่งเนาะ ครับ
ดอกไม้แน่นอน
ขวัญแบบในการแบบ Exclusive Meeting ในครั้งนี้ด้วยนะครับเราเรียกว่าเป็นแบบ
โห
all the love all the love moment นะครับ
ครับ
all the love moment ซึ่งแน่นอน
ค รับผม
all the love moment ก็จะเป็น moment เรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่เฟิร์สข้าวตังเนี่ยมอบให้กับแฟนๆแล้วแฟนๆทุกคนก็ส่งต่อมาให้พวกคุณนะครับผมพร้อมไหมพร้อมไหมที่จะมอบแบบ
ครับ
moment นี้ให้กับแฟนๆ
เริ่มเลยครับ
พร้อมเนาะด้านล่างพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมพร้อมมาก
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเสียงปรบมือนะครับยกเวทีตรงนี้ให้กับเฟิร์สข้าวตังอีกสักรอบหนึ่งครับผมมา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ โอ้
อะไรอ่ะ เซอร์ไพรส์เหรอ
เซอร์ไพรส์
เออ
เซอร์ไพรส์ที่ไม่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เหรอ ไม่เซอร์ไพรส์แล้วเหรอ
เพราะผมทวิตไปว่าวันนี้จะได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟัง
<laughs> เหรอโอเค
เบิ้ลเครื่องรถอีกแล้ว
ครับถ้าร้องกันได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับทุกคน
ขอบคุณครับ ครับผม พร้อมยังครับ
พร้อม
เอาเลยไหม โอเค
หนึ่งวอร์มเสียงก่อน
อุ๊ยลุกปากกาตาปะเฮ่เหรอ